ตัวนี้เจ้าบูพับครับมีอาการ ลมรั่วตรง บริเวณ เกจนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะพอเมื่อกี้ผมลอง เช็คลั่นลมดู ก็เกิดมีอาการลมรั่วครับ นี้ไม่ได้จับนานครับ ไม่ได้จับนานเนาะ แล้วพอลั่นลมปุ๊บมีการลมรั่วตรงนี้ ตรงเกจครับ ไม่แน่ใจว่าลูกยางสึกหรือเปล่า ลูกยางสึกหรือว่าขันไม่แน่น แล้วยิ่งอาจจะ เกิดอะไรขึ้นเราลองมาลื้อกันดีกว่า ว่า มัน เป็นอะไรถึง มีอาการลมรั่วออกมาเนาะโอเคครับ ไปดูกัน อาจจะมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากการนะครับขันน็อตออกก่อนเนาะ น็อตจะอยู่ข้างใต้ มีการลมรั่วตรงนี้ครับ นี้ไม่ได้จับนานมากเลยครับ ช่วงนี้ มีปัญหาชีวิตนิดหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้ยุ่ง ไม่ค่อยเล่นครับ เดี๋ยวก็จะกลับมาทำช่องเหมือนเดิมนะครับเพราะไม่มีอะไรทำแล้วเนาะ ช่วงนี้ ผิดคาดครับ ลมมันออกตรงรูนี้ โอลิงข้างใน มีโอลิงขาดแน่เลย ข้างในนี้มีโอลิงขาดเนาะไม่ใช่ตรงเกตละ โหลรั่วออกจากลมเล็กตัวนี้ มันนานแล้วครับไม่ได้จับนานเนาะเนี่ยนะครับ ก็มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละ ได้อีกแล้ว พอเราไม่ได้เล่นนานลม พอไม่ได้เล่นนานเนาะมันโอลิงมันอะมันต้องสึกอยู่แล้วข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวมันทำการ ถอด โอลิงกันดีกว่า มาดูข้างในกันครับ ว่ามัน เป็นยังไงเนาะ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ปล่อยลม คลายลมออกโดยการหมุน เกจ ลมมันก็จะออกหมดนะครับเดี๋ยวรอลมออกหมดก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาทำการรื้อกันต่อ อันนี้ผมปล่อยลม เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุดซ่อมของ วาล์วของจีปาถาเนาะ เป็นวาล์วตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำวาล์วตัวนี้นานแล้วเนาะซ่อมให้ FC ดู เดี๋ยวเรามาแกะ อะไรทุกส่วนเลย เปลี่ยนลูกยางทั้งหมดเลย เนี่ยครับตรงไหนเป็นลูกยางผมจะแกะเปลี่ยนให้หมดเลยเนาะ คือว่าทำใหม่หมดเลย เพราะว่าลมมันออกตรงเนี้ย มันคือโอลิงข้างใน มันถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ มันจะเป็นโอลิงของตรงนี้ครับ ของวาล์วตัวนี้เนาะเนี่ย ถอดตรงนี้ออกมาดึงออกมา มันจะเป็น วาล์วตัวนี้เดี๋ยวถ้าพูดอย่างนี้คง FC น่าจะไม่เห็นภาพครับ เดี๋ยวรื้อออกกันเลย เดี๋ยวก็ดูกันเลยเนาะโอเคครับผมไปติดตามรับชมครับ ครับตอนนี้ผมก็ทำการ ถอดแยกชิ้นส่วนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ครับ ชุดโหลดเนาะ การแยกชิ้นส่วนเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาถอดก็จะเป็นที่จะซ่อมหลักๆก็เป็นตัวนี้ครับ เหล็กของ ค่ายนี้เนาะจิปาถาครับผม นี่ครับ เหล็กวาล์วในตัววาล์วติดเหล็กในตัวเนาะ นี่ครับมีอาการลมรั่วตรงรู ที่มันเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ ก็ออกมาโอลิงข้างในน่าจะขาดครับก็น่าจะเป็นโอลิงตัวนี้ครับ โอลิงข้างในตัวนี้ เดี๋ยว มาทำการรื้อ ตัวนี้กันครับโอลิงตัวนี้เนาะ เราก็จะมีอาการค้อนเบิ้ลครับ ไม่แน่ใจว่า ลมมันออกตรงนี้ โอลิงตรงวาล์วสึกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรื้อดูครับ ถ้าเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนให้ครบเลยเนาะโอเคครับผมมาทำการถอดกันครับ ทำการไขน็อตครับน็อตตัวนี้เนาะ ก็ หกเหลี่ยมขันครับ ขันออกมา จะมีน็อตตัวนี้อยู่ เก็บ แล้วก็มี กุญแจ ใช้กุญแจตัวนี้ครับ ในการขันตัวนี้ออกเนาะ เดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูอีกทีหนึ่งครับเรียงแหวนเข้าเนาะ มันจะเป็นลูกสูบ ทำการดึงลูกสูบตัวนี้ออกมาครับ จะฝืดนิดนึง ลูกยางมันสึกครับ ก็ ใช้มานานนะเนาะเนี่ย ครับลูกยางฉีกหมดแล้วเนี่ย ตัวนี้ครับตัวข้างบนฉีก ห้องก็ปกติเนาะห้องไม่มีอะไร ครับลูกยางตัวนี้เสีย ตัวเล็กก็เสีย ตัวนี้มันแบนไปหมดละเปลี่ยนลูกยางตัวนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่เสียแล้วก็เปลี่ยนตัวใน1 2 3แล้วก็ตัวนี้ ตรงนี้ได้ทำการถอดโอลิงออกมาจาก ตรงจุดที่ผมสังเกตว่ามันรั่วนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นจุดนี้1จุด2จุด3จุด ที่โอลิงมันตายเนาะนี่ครับ นะครับแข็งมากเลยแตกหมดแล้วอ่ะมันกรอบหมดแล้วครับ จะมี3ตัวครับ นี่เนาะ ก็ได้ทำการเปลี่ยน นี่ก็ เป็น โอริงใหม่ตัวใหม่ ที่เขาแถมมาในชุดซ่อมเนาะก็จะเป็น3ตัวนี้ครับเดี๋ยวทำการใส่เนาะ โอเค ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน ใหม่หมดเลยครับก็คือ4ตัวเลยตัวนี้ครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวครับ ตัวนี้เนาะเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างในมันจะมีลูกสูบตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวมาลองแกะกัน จะเป็นลูกสูบตัวนี้ นี่ครับ เช็คแล้วยางมันยังไม่สึกเนาะยังใช้ได้อยู่ ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ยังใช้ได้ดีอยู่ลูกสูบตัวนี้ โอเค ก็เปลี่ยนเรียบร้อย เป็นติดตัวเรียบร้อย เราก็หยอดน้ำมันครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับเพราะว่ามันมีอาการควันเบิ้ลจะรื้อดู ยางมันน่าจะสึกหรือเปล่า ตรงนี้ มีลูกยางตัวนี้เสียตัวหนึ่ง ต้องเปลี่ยนลูกยางตัวนี้ใหม่ ดูข้างในกัน มันแข็งๆครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนด้วยเลย แกนวาล์วตัวนี้ คือตัวนี้มันคือตัวกันลมย้อนเนาะ กันไม่ให้ลมย้อนออกห้องวาล์ว โอเคก็จะมีเท่านี้ นี่ครับอะไรรื้อออกมา ซ่อมก็ซ่อมง่ายครับไม่ได้ยากอะไรเนาะตัวนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาประกอบให้ดูอีกทีครับผมไล่เปลี่ยนลูกยาง ทั้งหมดเนาะ ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวที่จะเปลี่ยนหนึ่งอีกหนึ่งจุดก็คือ ตัววาล์วครับตัวนี้ ลูกยางตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ตรงแกนวาล์วอีกหนึ่งตัวครับผมโอเคเดี๋ยวทำการเปลี่ยนกันครับ มาครับเดี๋ยวมาประกอบกันครับผม ประกอบ เหล็กตัวนี้เนาะผมก็ทำการไล่เปลี่ยนลูกยางไป แทบจะหมดแล้วล่ะก็จะเหลืออีก2ตัวนี้ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยน เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะมีปัญหาไหมเพราะว่าเปลี่ยนมายัง ไม่นานเท่าไหร่ครับ2ตัวนี้ มีตัวนี้มันก็สึกครับผมแล้วก็ตัวข้างในวาล์วตัวนี้ ที่เปลี่ยนไปแล้ว ก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมแล้ว แล้วก็จะมี2ตัวนี้ เพราะมันยังลูกยางมันยังโอเคอยู่มันยังไม่เป็นไรเท่าไหร่ ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนก็จะมีตัวนี้ลูกสูบตัวนี้2ตัว นี่ครับแล้วก็ตรงนี้2ตัวที่ไล่เปลี่ยนเนาะโอเคเดี๋ยวมาประกอบกัน อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะประกอบ เข้าไปเหมือนเดิมก่อนเนาะ ประกอบวาล์วตัวนี้เข้าไป
ใครเปิดที่นอน
โอเค แบบ
เปิดให้ยุงเข้าไป
เรียบร้อย แล้วก็ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดันปรับเหล็กครับ จะใส่เข้าไปด้านนี้ ใส่เข้าไป ดันเข้าหน่อย แล้วก็จะมีตัวเล็กๆครับสีขาวเนาะตัวนี้เป็นตัวปิดลมเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดลมเลยแม่ลมไหลเหล็กจะไหลไม่ไหลก็อยู่ตรงนี้ครับ ตัวปิดลม มาถึงขั้นตอนตัวนี้ครับเรียงแหวนเนาะ เรียงแหวน แหวนก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้แหวนมันจะ เรียงอย่างนี้ครับหงาย2เนาะ แล้วก็คว่ำ2คว่ำไป2แล้วก็หงาย2ครับ แล้วก็คว่ำ อีก2ตัว จะเป็นประมาณนี้ เหล็ก จะเป็นลักษณะนี้ครับ ผมเคยทำคลิปไว้เนาะ ซ่อมเหล็กตัวนี้แล้วครั้งหนึ่ง ยังไงก็ต้องซ่อมครับมันเป็นของระบบลิงเนาะลูกยาง ยังไงมันก็ต้องซ่อมอยู่แล้ว มันจะอยู่ในลักษณะนี้ นี่ครับ คือตัวลูกสูบฮะ สูบตัวปิดลม ปรับลมจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ประกอบเข้าไปครับ นี่ผมจะลมน้ำมันเรียบร้อยเนาะ ทำการขันครับ ขันเข้าไปเรียบร้อย ตึงมือเรียบร้อยครับขันไม่ต้องแน่นครับแค่ตึงมือ อันนี้ก็ หาน็อตแป๊บหนึ่งครับ นี่ก่อนนะนี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับลมตัวนี้ขัน ยังไม่ต้องแน่นครับเวลาเราเติมลมเราค่อยปรับ เราจะตั้งลมเท่าไหร่ ยังไง ค่อยไปขันเอาปรับ ประมาณนี้ก่อน ก็ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ซ่อมเล็บเบื้องต้นก็เรียบร้อยครับไม่ยากครับตัวนี้ เปลี่ยนโอลิง ประมาณ5ตัวตอนนี้นะเปลี่ยน5ตัวถ้ามันมีอาการ อีกรอบหนึ่ง คืออาการ รั่วอีกก็จะมีตัวอีก2ตัวที่ยังไม่เปลี่ยนก็คือตัวลูกสูบเล็กๆข้างในนะครับ ถ้ามันรั่วอีกก็จะทำการเปลี่ยนตัวนั้นแต่ไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่า โอลิงที่มันเสียก็เห็นอยู่แล้วว่าตัวไหนมันเสียเนาะโอเค เดี๋ยวมาทำการประกอบ ไม่ใช่ดิเดี๋ยวเติมลมก่อนดีกว่าทำการเติมลมเช็คลมก่อนว่ามันจะรั่วไหมเพราะว่าเติมลมแล้วค่อยประกอบก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการในการเติมลมในหลอด test ลมนะครับ test วาล์วเนาะ คือไม่โดยเป็นการไม่เสียเวลาครับผม test ลมเดี๋ยวมาเติมลมกันเลยครับ นี่ครับเติมปั๊มเนาะ test ลมกันเลย เติมเสร็จแล้วครับอันนี้มันมีลมรั่วอยู่ตรงตัวนี้เนาะ ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนครับตัวนี้มันเป็นห้องลมปกติครับไม่มีอะไรเนาะ ตรงนี้มันเป็นห้องลม เปล่าเดี๋ยวทำการเปลี่ยนโอลิงกันครับ ตรงนี้เนาะโอเค เปิดออกมาเรียบร้อยครับลูกยางมันมีการสึกเหมือนเดิมนะ นี่ครับ ลูกยางมันตายมาแล้วมันอายุหลายปีแล้ว ตัวนี้ก็หลายปีไม่3-4 ปีแล้วครับ เห็นไหมครับลูกยางฉีกหมดเลยแข็ง เป็นอะไรเลยครับเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นลูกยางเปลี่ยนเนาะ นี่ครับ เปลี่ยนกลับเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวทำการชะโลมน้ำมันแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ ประกอบเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเทสลมกันเดี๋ยวผมจะเติมลม ให้เต็มเนาะ 3,000 ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีลมด้วยไหมครับ นี่ครับ นิ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะ จุ่มน้ำเทสว่าจะมีอาการลมรั่วไหม เดี๋ยวพาไปจุ่มน้ำด้วยกันนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ มาการซ่อมเล็บของผมนะ เปลี่ยนโอลิง จำนวนที่ โอลิงที่เปลี่ยนก็ กี่จุดนะครับ1 1 2 3 4 5 6จุดครับ 6 จุด 7 จุดเนาะแกนวาล์วด้วย ที่เปลี่ยนไป ที่มันทำให้ลมมันรั่วครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะก็เหลืออีกตรงนี้ครับอีก2จุดที่ยังไม่เปลี่ยนก็คือ มันมีอาการคอนเบิล ตอนนี้เนาะที่มีอาการคอนเบิล ไม่นั้นผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้ครับจุดนี้เนาะ พอเปลี่ยนแกนวาล์วบางทีลมมันอาจจะย้อนตรงนี้ทำให้แกนเบิ้ลก็ได้ หรือลมอาจจะออกตรงนี้เข้าห้องคอนทำให้คอนเบิ้ลเป็นไปได้ครับ2จุดนี้เนาะจุดข้างในนี้ผมเปลี่ยนไปละเหลืออีก2จุดนี้ ที่ยังไม่เปลี่ยน นี่ครับก็ลมไม่รั่วแล้วครับวาล์วตัวนี้ ซ่อมง่ายครับวาล์วตัวนี้ ซ่อมง่ายนะถ้าลมออกตรงนี้ ดูง่ายเลยมันจะเป็นอยู่ข้างในตัวนี้ครับ ครับเพราะมันมาจากจุดนี้ ก็คือข้างในตัวนี้ แล้วก็จะมีโอลิง ของเกต2ตัวแล้วก็จะโอลิงตรงนี้ลมรั่วตรงไหนก็โอลิงตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นแค่ตรงวาล์วเนาะนี่ จุดอยู่ตรงนี้ของวาล์วถ้าลมรั่วตรงนี้ก็เป็นโอลิงตรงนี้ครับซ่อมง่ายครับวาล์วตัวนี้เนาะ ใช้มานานแล้วครับวาล์วตัวนี้ถ้าใครติดตามช่องผมก็จะรู้นะว่าผมใช้ วาล์วตัวนี้มานานแล้วตั้งแต่เริ่มเปิดช่องเลยดีกว่าเป็นเริ่มประกอบมี PCP กระบอกแรกก็จะเป็นวาล์วตัวนี้ครับผม เข้ามา ที่ผมใช้อยู่เนาะ ซ่อมง่ายครับโอเคครับคลิปเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะคลิปนี้เนาะเดี๋ยว คลิปนี้ผมจะจบคลิปเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวติดต่อคลิปหน้าก็จะประกอบให้ดูอีกรอบนึงครับ ผมเคยประกอบชุดนี้ไว้แล้วรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะประกอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า ประกอบยังไงเนาะแต่คลิปนี้ก็คือมัน อาการเล็กมันรั่วจริงๆครับ มีลมออกตรงนี้ก็เลยมาทำให้ FC ดูเนาะโอเคครับผมมาดูอีกรอบหนึ่งจะได้ไม่ต้องไล่วิดีโอไปไกลเนาะ มาดูแบบเรียลไทม์เลยก็คือวิดีโอล่าสุดเลยดีกว่าโอเคครับผมยังไงฝากติดตามช่องด้วย คลิปไม่ได้ทำนานด้วย <laughs> นานๆทำทีครับผมโอเคครับผม